mombie
อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณแม่เนี่ยไม่ค่อยได้เห็นภาพว่า
ค่ะ
ในห้องคลอดเป็นไงบ้างในห้องคลอดเนี่ยมันมีอะไรบ้างอาจารย์
อย่างนี้ค่ะก็คือว่าจริงๆแล้วตามมาตรฐานการดูแลคุณแม่ในระยะตั้งครรภ์เนี่ยมันจะต้องมี session หนึ่งหรือบทเรียนหนึ่งที่เป็นการเล่าให้คุณแม่ฟังว่าคุณแม่จะต้องเจออะไรบ้างในห้องคลอดบางโรงพยาบาลมีขนาดว่าพยาบาลเนี่ยพาทัวร์เลยนะคะ
ครับ อ่า
พาคุณแม่ที่มาฝากครรภ์ในแต่ละวันเนี่ยเดินจูงมือกันไปไปดูเลยว่าห้องคลอดจริงๆที่โรงพยาบาลเนี่ยเป็นยังไงเราจะเรียกว่าโรงเรียนพ่อแม่มันก็จะช่วยคลายความกังวลของคุณแม่ได้แต่จริงๆแล้วภาพบรรยากาศในห้องคลอดแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะถ้าเกิดว่าคุณแม่
อืม
ฝากครรภ์อยู่ที่ไหนโดยส่วนใหญ่ก็ตั้งใจว่าจะคลอดที่นั่นใช่ไหมคะก็อยากให้คุณแม่หาข้อมูลอาจจะเป็นเพื่อนหรืออาจจะถามจากคุณพยาบาลในช่วงที่มาฝากครรภ์ก็ได้แต่ว่าเล่าบรรยากาศคร่าวๆว่าในห้องคลอดเนี่ยก็จะมีการดูแลโดยพยาบาลผดุงครรภ์ร่วมกับคุณหมอสูติแพทย์นะคะหรือบางที่อาจจะมีคุณหมอเด็กเข้ามาร่วมด้วยเพื่อที่จะร่วมดูแลตอนที่น้องคลอดออกมานะคะบางที่ก็จะมีการแยกว่าเป็นห้องรอคลอดห้องคลอดห้องหลังคลอดหมายความว่า
ครับ ครับ อืม
ในช่วงที่ปากมดลูกยังเปิดไม่หมดคุณแม่จะอยู่อีกที่หนึ่งพอตรวจละปากมดลูกเปิดหมด10เซนพร้อมคลอดก็จะส่งคุณแม่เข้าไปอีกที่หนึ่งพอคลอดเสร็จก็จะส่งไปอีกที่หนึ่งบางที่จะเป็นแบบนั้น
ครับ อืม ครับ
แต่หลายๆที่อย่างเช่นที่ศิริราชเนี่ยก็จะเป็นแบบ one stop service คุณแม่จะอยู่ที่เดิมไม่ต้องเคลื่อนย้ายไปไหนก็จะรอตั้งแต่ปากมดลูกเปิดน้อยๆไปเรื่อยๆจนกว่าปากมดลูกจะเปิดหมดก็เริ่มเบ่งคลอดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คุณพยาบาลที่เป็นผดุงครรภ์ในห้องคลอดเนี่ยก็จะดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะมีการบรรเทาความเจ็บปวดด้วยการใช้ยาบ้างด้วยการเบี่ยงเบนความสนใจใช้สมาธิหรือบางที่อาจจะมีเรื่องของบล็อกหลังก็มีค่ะก็อยากให้คุณแม่ถามข้อมูลจากคุณพยาบาลที่คุณแม่ฝากครรภ์อยู่ก็จะได้ข้อมูลที่ชัวร์ที่สุด
ครับ อื ม ครับ ครับ ครับ